เออมีผู้ชายเดินผ่านค่ะทุกคน ทักทายมนุษย์หน่อยได้ไหม
ได้
ทักเลย
มา
ยังไม่เสร็จอ่ะนิดนึงอ่ะ หน่อยอ่ะ เอาถอดก็ได้ค่ะถอดก่อนก็ได้ค่ะ ค่อยใส่ใหม่ นอกจากเขาจะไม่ทักเขายังเอามือมาบังกล้องเราด้วย
เหรอ
เกินไปปะ
เหมือนเลยนะ
แล้วเขาจะถล่มของเราด้วยทุกคน พีทไม่รักทุกคนเลยนะคะ
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะแย่จังเลย
พีทจะรักแต่บุ๋มไม่ได้นะคะพีท โอ้ย ทำไรอ่ะ
แก้สายไฟที่
ไม่ร้อนละ อ่อนแรง ไม่ มาส่งแม่พี่พีท เดี๋ยวแม่จะไปเที่ยวจีนต่อ อยู่ที่ฮ่องกงค่ะ เราก็เลยแบบโอ้ยพาด้วยเลย ถ้าผมไม่มาพีก็ต้องกลับคนเดียวไง ผมจะทิ้งพีไม่ได้ยังไง พวกพีบอกว่าก็ไม่ติดนะ แม่สนุกเที่ยวจีนแล้วสิ บอกแล้วว่าแม่พี่ต้องชอบจีน เห็นว่าเหนื่อยทานหลายอย่างมาจนจำไม่ได้แล้วว่าทานตรงไหน เฮ้ยใครเบบี้ที่ฮ่องกง มันจะมีไหมพี่พีใครเบบี้ที่นี่แต่ว่าที่เกิดถ้าเกิดที่ไทยทุกคนรอได้หนูให้คนหิ้วละ
ได้นะ
ใครเบบี้อ่ะ พี่มันไม่ติด
เอากลางข้างหนึ่งนะ เลยผมใช้ของพีทได้
พี่ทำดีๆเดี๋ยวปลั๊กมันพัง หิวอ่ะท้องร้องอ่ะจออะไร พี่ต้องมาตรงนี้ ไม่น่าเสร็จ หายปวดท้องยังเนี่ย รีบผมอะไรไม่อยู่แล้ว อุ้ยอีก15 นาที ตาย เขาบอกว่าเสื้อพี่พีชพี่พีชเขาบอกว่าเสื้อพี่พีชสวย คนเราตื่นมาจะหิวได้ขนาดนี้เลยเหรอแปลก ไปทำงานก่อนนะคะ ขอเป็นวันที่ดีๆนะคะ ขอให้เป็นวันที่สดใส โอ้ยหนาว โอ้ฉันไม่เอาใบ กังหันให้ ทุกคนดีกว่า
ไปวัดกังหันหรือ
ฮะ
ไปวัดเจ้าแม่กวนอิมอะ
เราไม่ไปเหรอ
เราน่าจะไปไม่ทันนะ
จบ อดทุกคนอด ทุกคนอด ใส่ไม่ได้ พี่พีใส่ข้อมือให้ได้ไหม
ได้สิครับ
เราเล่นตัวไม่เข้ากล้องเหรอเพราะอะไรอ่ะ ฮะ เราเล่นตัวไม่เข้ากล้องทำไมอ่ะ พีทเล่นตัวไม่เข้ากล้องทุกคน ระวังขาดทำไมมันแน่นจังอะ พีทเมททุกคน พี่พี
มานี่นะครับ
ท
ไม่ได้เลยวันนี้จริงๆ ทุกคน
ความสดใสก็ต้องให้ผมนะทุกคน
ความสดใสดูสิ เราไปเจอมาในเซเว่นอะอะไรจะน่ารักขนาดนี้ ถ้าใครทายถูกว่าน้องตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ ไม่มีอะไรให้หรอก หรือเราจะมาแบ่งกันกินดี ตัวอะไรตัวนี้ชื่ออะไรครับ ไม่ได้ชื่อน่ารัก มิกุเก่งมาก เก่งอ่ะเก่งหลายคนมาก
พี่พีทมีกรรไกรตัดเล็บนี่ใช่ไหม
มีสิครับ
ขอได้ไหม
ได้สิ น่ารักเนาะคือเหมือนแบบไม่เคยเห็นนิชินไม่เคยซื้อทัน แล้วน้องเอ็กอะไรแบบนี้บ่อยมากกันดงกันดั้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเพิ่งเคยเห็นบอกจริงมันอยู่ในเซเว่นที่นี่พอดี มิกุเก่งจัง
ฉันเห็นแล้วฉันรู้เลยว่าพี่ต้องชอบ
สำหรับคนที่ตอบถูกคนแรกนั้น จะได้คำอวยยศไปนะครับ ว่าเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลก
พูดอะไร
บอกทุกคนที่ตอบว่ามิกุถูกนะเขาเก่ง
เอ้ย
เอาผมแกะให้ทุกคนดู
ไม่ได้ผมแต่ผมไม่ทัน
อ๋อนะ
พี่แกะสิ อันนี้ที่ผมซื้อมีอยู่ที่เมืองไทยไง
มีเหรอ
โถพีท
ทุกคน
พี่ซื้อนี้มาทำไมนี้ หน่อย
ใช่เหรอ เศร้าเลยอ่ะ
เศร้าเถอะ
ไม่เปิดละ
หนูซื้อมาให้พี่พีทเล่นด้วยซ้ำจำไม่ได้ด้วยซ้ำที่เราได้ตัวสีเขียวมีตุ๊ดอะ
เอาล่ะ
ตรงเมื่อกี้คอนซีลเลอร์ไปไหนแล้วอะ ค่ะ โอ๊ย คอนซีลเลอร์ไปไหนเมื่อกี้ยังอยู่เลย แม่คอนซีลเลอร์น้องโออยู่ไหน หยิบใส่ในกระเป๋าแล้วเมื่อกี้กระเป๋าไม่ในกระเป๋ามันไม่มีไง โวยวายละ
อันนี้ซื้อฝากพี่เก่งพี่เก่งให้อยู่ในไลฟ์อันนี้เป็นของพี่เก่งนะครับ
พี่เก่งไม่มีทางตื่นตอนนี้
น่ารักไหม ซื้อฝากพี่เก่งนะครับ และทุกคน สำหรับ โอ๊ยไม่พร้อมเลยจริงๆ
เฮ้ย ก็เนี่ย เอ้า พีทมันโผล่มาได้ยังไง
เป็ดเอาไป
เอ้าเมื่อกี้ไม่เห็นอ่ะ เมื่อกี้คนแล้วไม่มีอ่ะ
ทุกคนเหรอ เรามี นาโนบล็อก ต่อเป็น
เดี๋ยวก็
ธรรมกอต
TikTok มันเหมือนขายของ
เอาเหรอ
เดี๋ยวมันโดนโปรโมท
เป็นสองเข้าใจแล้ว
เอาแค่แวบๆพอ
ไม่ได้แล้วเราให้ดูอีกไม่ได้แล้วเดี๋ยว TikTok หาว่าเราขายของนะครับทุกคน
ใช่
เรามีในกระเป๋าอีก180ชิ้น แต่ทุกคนสามารถเห็นได้แค่นั้นแหละ
พี่พีก็พูดไปเรื่อยเหมือนกันเนาะ
ดีเลย
ช็อต feel ป่ะพี่พีท
ใช่ครับ
เขาถามเขาบอกว่า shot feel มาก shot feel เลยป่ะ
คอนฟิลคืออะไร
shot feel คือแบบ ทุกคน shot feel คืออะไร พี่พีทคนไทยแท้พูดไปเรื่อยคุณชานมหวานบอก หวานร้อยบอก
ตอนนี้เป็นลูกครึ่งฮ่องกง
ทุกคนบอกหน่อย shot feel แปลว่าอะไร หนูก็สมองไม่แล่นเหมือนกัน ไปแป๊บเดียวสิไม่น่าจะได้หิ้วอะไร ไม่ถึงสนามบิน โดนเบรก โดนเบรกแบบ
เอียด
ตัดบท ได้หมดประมาณนั้นอะช็อตอะช็อตอะพี่พีทชะงักอะอึกฮะอย่างเงี้ย นึกออกปะ เข้าใจยัง
ใช่ครับ
พี่พีทข้างหลังผมมันยับไหม
ไม่อยาก
ติดกินไหม หรือไม่ติดกันละ เขาไปไหนกันแต่เช้าคะ โอ๊ย ตลกอะพี่พีท เขาถามว่าเขาไปไหนกันแต่เช้า นั่นดิเขาไปไหนกันแต่เช้าอะ ไม่ใช่คำถามที่เธออยากรู้คนเดียวฉันก็อยากรู้เราไปไหนกันแต่เช้า พีทซื้อของมาบุ๋มก็ซื้อของมาเหมือนกันน่ารักสุดๆช้อนส้อม